สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านตาวิทกันนะคะ อยู่ในซอยประหลัดเปียงนะคะ เราต้องมาก่อน เราต้องมาก่อนเที่ยงนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าขนาดตอนนี้ก็คือที่จอดรถก็ไม่มีแล้วเราต้องไปจอดข้างหลัง ถ้ามาตอนเที่ยงรถจะเยอะมาก นี่นะคะ แดดเปรี้ยงๆนะคะ สู้แดด พาสู้แดดนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น ฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่ แล้วก็มีขนมเค้ก มีคาเฟ่ก็คือจะน่านั่งหน่อยนะคะ มีคาเฟ่ด้วย เย็นนะคะ ร่มรื่น อ่านี้เราไปดูการทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ อันนี้มีหมูสะเต๊ะด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว แต่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก อยู่ตรงซอยประหลัดเปียงนะคะ อันนี้คือลูกชิ้นเนื้อของเราแน่ๆเลย นี่เป็นหมูสะเต๊ะนะคะ นี่ ร้อนๆ น่ากินนะคะ ส่วนนี้ก็นี่ก๋วยเตี๋ยว ฮารุเคยมากินแล้ว อร่อยมาก บอกทุกคนรสชาติแบบไม่ต้องปรุงเลย อร่อยจริงๆที่เขากำลังทำเนื้ออยู่ จะบอกว่าอร่อยมาก อยู่ในซอยปราดเปียงนะคะ อันนี้เขาเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ที่ใส่พริก วันนี้พาคุณยายมากินค่ะ แล้วเขาก็จะมีผักให้เราด้วยนะคะ ส่วนผักสดนี่บริการตัวเองนะคะ อันนู้นพาในแม่มานะคะ แล้วก็เราก็จะมีขนมถ้วยด้วย อันนี้บรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศในร้านชิลๆ เย็นนะคะ บางของอารุไม่ต้องนี่มาแล้วของอารุ นี่ ของอารุเป็นเกาเหลา ของแม่เป็นอะไร ของแม่เป็นเส้นใหญ่
อืม เส้นใหญ่มันกินง่ายมันอ่อนดี
แล้วก็นี่ของแม่ โอเคทุกคนค่ะ ทานข้าวกันนี่แม่กินขนมถ้วยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อ่าเดี๋ยวขอเขารู้ทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคน มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ อันนี้เมนูเพิ่มนะคะ อันนี้ของฮารุ อันนี้เป็นเนื้อลวกจิ้มนะคะ นี่ มื้อกลางวันของเรานะคะ ทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ